สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารอีสานเมนูชื่อว่า
ขนมจีนน้ำยาปลาร้า
ขนมจีนน้ำยาปลาร้า แต่วันนี้เราจะใช้เป็นปลาทูนะคะ ปลาช่อนเราหาไม่เจอ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะว่าขนมจีนน้ำยาปลาร้าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
วัตถุดิบเราก็จะมีขนมจีน ปลาทู พริก หอมแดง กระเทียม กระชาย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม น้ำปลาร้าจ้ะ แล้วเราก็สิมาล้างวัตถุดิบทั้งหมดให้สะอาด แล้วก็ล้างเลยจ้า ล้างให้สะอาดจ้ะ นี่ อันนี้ก็หน้าบูดนิดนึงจ้ะ มันร้อน แล้วก็หั่นไว้นะจ๊ะเนาะ เพื่อที่จะได้ใช้ง่าย หยิบง่าย สะดวก รวดเร็วในการทำจ้า อันนี้ก็สิผู้สาวหั่น โอ้ย งามงาม ดาราหั่นข่า นี่จ้ะ อันนี้ก็สิหั่นหอมไว้โรยหน้านะจ๊ะเนาะ หั่นเป็นท่อนท่อนแบบนี้ให้เสมอกันให้ส่ำกัน แล้วก็สิตั้งไฟจ้ะ จูดไฟเติมน้ำใส่ อ่า จูดแก๊สปึ้ง จ้า แล้วเราก็สิใส่เกลือลงไปนำ แล้วต่อไปเราก็สิใส่เครื่องแกงทั้งหมดที่เราล้างไว้จ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปทั้งหมดเลย ใส่ไปหลายหลายเลยมันก็สิได้หอมได้กลมกล่อม แล้วก็สิ อ่า ฉีกใบบักกรูดใส่เพื่อความหอมของน้ำยาขนมเส้นเราเนาะจ้ะเนาะ ฉีกไปเลยใส่หลายหลาย แล้วก็ใส่หอมใส่กระเทียมใส่บักพริกลงไปจ้า แล้วก็ขาดบ่ได้เลยคือปลาร้าแม่บุญล้ำฝาแดงของเรา นี่ล่ะค่ะความนัวของน้ำยาขนมเส้นของอาหารอีสานก็สิเป็นปลาร้าจ้ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็สิใส่ปลาทูลงไป นี่น้ำเดือดฟุดฟุดฟุด กลิ่นก็สิหอม พอปลาสุกแล้วปลานิ่มแล้วก็ตักขึ้น แล้วเราก็กรองเอา อ่า เครื่องแกงออกไว้เพื่อที่จะเอาไปตำ แล้วก็นั่งแกะปลาทูจ้ะ เอาแต่เนื้อปลาทูเอาก้างออกเนาะ แล้วก็ตำบักพริกก่อนจ้า แล้วก็ใส่เครื่องที่เหลือลงไปจ้า เสร็จแล้วเราก็สิใส่เนื้อปลาลงไป แล้วก็ตำให้มันเข้ากัน โขลกให้เข้ากันจ้ะ แล้วมันก็จะฟูแบบนี้เราก็ตักใส่หม้อที่เราต้มน้ำปลาร้าไว้จ้ะ ตักลงไปให้หมดเลยนี่ กลิ่นตอนเฮ็ดก็คือหอมมาก น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ แล้วเราก็สิรอให้น้ำยาขนมเส้นของเราเดือดก่อน เราก็สิใส่ลูกชิ้น ใส่ขาไก่ลงไปจ้า นี่ นี่เต็มหม้อเลยจ้าพี่น้อง แล้วเราก็สิโรยต้นหอมลงไป ผักหอมบ้านเรา ปิดจบโรยหน้า นี่เสร็จแล้วจ้า น่ากินมากเลยค่ะทุกคนค่ะ